เรียกว่าต้นมะคอแลนนะ
โอ้ต้นมะขแลน
มาคอแลนเลย
ไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาเรียกอะไรภาษาไทยเนาะ
มึงเงี้ยววะ
คืน
ภาษา
มันคือบอกขึ้นไปเพื่อนกล้องคือขึ้นไปเห็น
นี้เราจะนอนนี้กันนะท่านผู้ชมครับนะฮะ เราจะนอนที่
อ่าภาษาไทยก็จะเรียกว่า
แคมป์นะฮะ อยากจะบอกกันเลยว่าเราเตรียมอุปกรณ์มา
ต้นมะแงวเนาะมะแงว ไอ้อ่าบ้านต้นเรียกว่าต้นข้อแลน
คือของกินนะฮะ จะมาทำกินกันคืนนี้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ
นั่น พอขึ้นแล้วก็ไม่ยอมลงดูสิ
กล้องอ่ะ
หลายคน คืนนี้เราจะนอนนี้กันท่านผู้ชมครับนะฮะบอกกันเลยว่า จะมีเจ้าหน้าที่มา
ประตู ประตู ประตู
ขอค่าน้ำบอกพี่น้องเอ๋ยนะ
ขึ้นแล้วก็ไม่ยอมลง กล้องขึ้นแล้วก็ไม่ยอมลงดู
อันนี้สำหรับกางเต็นท์
เดี๋ยวสัมภาษณ์นี่สักหน่อยนะพี่
และก็นี่มีทีมงานที่เขาจะมาพิสูจน์กันวันนี้นะครับ สบายดีน้องอ้อม
ลำบากเลยขากล้องเนาะ
สบายดี
มันมันมีปวด
สู้เขาว่าหลายตัว
ใส่บ่บ่เป็นเด้
คืนนี้จะมีตำรวจมา
เอาของไผนี่
ขอเงินบ่
ไป นี่คือ ปลากินฟ้า
เป็นฟ้ามาเพกาเนาะ
ลูกละสิบบาท
มักลิ้นไหม
ห้าบาทเด้
บ่
ห้าบาทได้คือขนาดเลยว่ะ
บาทก็ถือแค่
เดี๋ยวสิมาลาบมาก้อยกัน
เอาตอนตอนจะถามราคาเขาจักบาท
ห้าบาท
ห้าบาทตอนตอนจ่ายเงินล่ะ
แมน จ่ายบาทคอยให้ไปสี่สิบ
เอากระจายบ่ถือก็จะ
โมดูกันเด้อ
ดูละห้าบาทก็ต้องจ่ายห้าบาทตัวมันยังถือ
เออข้อยก็ลืมคือกันเลย
ลูกละห้าบาทกระจายห้าบาทบ่ได้จ่ายสิบบาทลูกหนึ่ง
บ่ฮู้แต่บ่จะเป็นคนจ่ายเองสิบสี่สิบบาท
ก็ลูกหนึ่งห้าบาท แม่นบ่
อืม
ลูกหนึ่งห้าบาทจ่ายไปจักบาทลูกหนึ่งหนึ่งนี่ ลูกหนึ่งจ่ายไปจักบาท
มันต้องห้าบาทถึงมันจะบ่จะจ่ายเงินไปสี่สิบบาท
ก็ลูกหนึ่งจ่ายห้าบาท กระจายถึกแล้วแม่นบ่
ถือบ่
ถึก
แต่จ่ายสี่สิบมันน่ะสิมาทวนนี่นำบ่
โอ้สิย้ายบ้านบ่นี่
เพื่อนมันต้องมีอันแนวร่องอันนั้นเด้อันนี้บ่แม่นได้บ่นอนได้เนี่ย
เออ
อ่ะเดี๋ยวเพิ่นจะจัดให้เขาจะต้อง
ลองตั้งเตานะ
ฟังนี่
แม่น
เอาละนี่คือเต็มที่เลยมีตะแกรง
ในเต็นท์
อันนี้คือตะแกรงปิ้งย่างนะฮะท่านผู้ชมครับนะโอ้มีข้าวเหนียวผมเลย
นี่คือมาตั้งเต้นตั้งไว้นี่แหละ
เราตนจะมามาเขา
อันนี้ที่ไม่ใช่ของเรา
ของเรา
เต็นท์นี่เต็นท์เรา
ของเราของเราหมดเลยสามอันเนี่ยเรียงกันเพียงแต่ว่าตรงเราต้องวางข้าวของ
ไฟนอกจะเป็นคนหนึ่งเขาวันนี้บ่แจ๊บเจ้าหนึ่งเขาเป็นบ่
เดี๋ยวจะลองให้
หนึ่งเขาแล้วเป่าไฟฮะ
ไอ้คาราเมียนึ่งข้าว
อ้าวอันนี้คนที่หนึ่งเขาเด้
เฮ็ดได้บ่เจ้า
ได้
นี่
เฮ็ดบ่ได้แต่แม่ย่าให้เด้
โอ้โอ้ วาสัน
ว่าซั่น กดดันไปก่อนกดดันไปก่อน
กดดันไปก่อน
กดดันไปก่อน
คือคืออยากจะบอกเลยว่าประเทศไทยมีที่แบบนี้ได้เปล่าแจ๊บ
เออ จริงๆแบบนี้จริงๆเพิ่นให้ให้มีได้หนึ่งเข่ามันยังบ่โบคือเอาจริงนะ มันจะเองก็แปลกใจว่าเฮ้ย นึกว่าสถานที่แบบนี้เพิ่นจะต้องแบบให้เฮาต้องจ่ายเงินอย่างเดียวกลับให้สามารถเอาหยังมาก็ได้หั้นนะจ่ายเหมือนกับสถานที่เช่าแค่ที่เขาที่พักเต็นท์เพิ่นอย่างเดียว และเต็นท์สามารถเอามาเองได้นะโบเต็นท์เอามาเองได้อีกนะ นี่เจ้าโบสิ้นเปลืองได้อีกเฮ้ยมันมันเป็นอย่างที่คุ้มค่านะ
อืม
คุ้มค่าขนาดเลย
อืม
นะ
อันนี้คือธุรกิจ ธุรกิจของคนไทย
ธุรกิจ ที่ไม่เอาเปรียบ สังเกตบ่เป็นเหมือนแบบว่าอ่าคนพักผ่อนก็สิได้ทุก feel แล้วแต่เจ้าเจ้าพร้อมแบบใดเนาะคุณมีเต็นท์ก็เอามาเอามีกับข้าวเอามา มีอะไรก็เอามาทำกินได้เลยโอ้สุดยอดมาก
บ่มีกองหลอนมาวุ่นวาย
โอ้บ่มีบ่มี
มีบ่
บ่มี
และนี่แหละคือสิ่งที่คนสงสัยนะว่าทำไมไปประเทศลาวถึงมีกองหลอนมา และประเทศไทยทำไมเอาเปรียบเขาอะไปบ้านเราอะมีกองหลอนแต่ว่ามามาประเทศไทยไม่มี
ไม่มี เพราะกองหลอนที่ประเทศลาวนี่มันไม่ไม่มีอ่าเงินเดือนไงก็เลย
อ๋อ
ขูดรีดกินซะหน่อย
อืม
ว่าซะเนี่ยวันนี้ก็มาตู่นะฮะนี่
ครับผม
นอนนี้เนาะคืนนี้
สวัสดีครับ
พิสูจน์กัน
พิสูจน์กันคืนนี้
สูตรกองร้อนใช่ไหมพิสูจน์ยังไงไม่มีนะ
วิวสวยๆนะ วิวสวยๆดู
นั่นแล้วก็น้องอ้อมแล้วก็จะจะดึงเข่าเด้ตอนนี้
Wi-Fi แต่ไม่ค่อยดีตรงนี้
อันนี้ก็จะเป็นน้องน้ำมนต์
ไฟถึงบ่
อันนี้จะเป็นน้องเมษาอ้าวอ่ะ
เมษานี่เปรี้ยวแล้ว
คือเราจะไม่เห็นหน้าเด็กเนาะ
เนาะ
อ่ะ
อยู่กับแม่เห็นได้นะ
เอาอยู่ไม่เห็นได้อ๋อ
ใช่มันจะถ่ายประจำ
นี่
อุ้ยลูกจะหลับแล้วง่วงแล้วนี่ง่วงเลยลูกฮะ
อันนี้
โอเคนะเดี๋ยว
ไป
เมษาจะหลับแล้วเลยลูกฮะ
เจอกันใหม่ ต่อไปนะ
แม่แน่ไปใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเราพิสูจน์กันนะท่านผู้ชมครับค่ำคืนนี้เราจะนอนกันที่นี่นะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับนี่คือที่กางเต็นท์
บ่บ่ถึงกัน
ลูกค้าคะ อันนี้ใช่รถลูกค้าไหมคะ ช่วยขยับให้หน่อย
อืม
จอดแอบข้างตรงนั้นก็ได้ค่ะ
ไปเดี๋ยวเราจะทำอันนี้กัน
ไวไฟมันคือถึงจัน
จานเจ้าสิอยู่อยู่อยู่บ้านบ่
แมนอยู่นี่
ติดติดติดเต้าเด้อ
โอเค
พอทานเด้อ
โอเค
เราจะไปใช้เพื่อน
เขาจะไปตลาด
ไปยัง
โอเค
จากน้ำเพียตูเด้อ
เอาเบี้ยผมบอก
ไปว่าอะไรบ่
คือมีครบมาเลยเพื่อนมีเอาเบี้ย
ซื้ออยู่นี่ก็ได้ตัวซื้ออยู่นี่ได้ตัว
มาสักจุดทาง
กินบนหลายเด้
จุดทานเพื่อนมีนักไฟอ่ะ
เก็บเขาก็ได้
อันนี้จุดนะ
นี่เด้ มันนี่มาใส่ไป
อันข้าวบ่ดูข้าวเหนียวเขากินได้อยู่บ่มื้อนี้ฮะตอนตอนนี้ฮะ
ได้ ได้ได้
พอหนึ่งไปเศร้านี่
ลองเอาอีกคนเอาเห็ดได้พอแห้งนะสิได้ทำไมเอาเห็ดตะกี้หันเอานั่นเลยเอาเอาเอาเกิบมาเพื่อน
เออเก็บได้
ใส่รถ
เก็บ
ขอทานเลยป่ะจันนะครับทุกคนคือว่าจัดการให้อย่างนี้กางเต็นท์ให้อย่างนี้นะครับก็ค้นครัวมาเลยว่ะ
คือคือคือบ่ต้นนี่ไปใช้แบบว่าคืออยู่บ้านคือกันบ่ต้นแบบมักถือหม้อถือหยังไปเฮ็ดกับข้าวอะ
มัก มักขนาดนี้เนาะ
มักกับข้าวคือบ่ต้นบ่มักมักซื้อแบบนี้คือบรรบรรยากาศดีเข้าใจบ่
อ่าตอนไหนเมื่อบ้านเห็นกับยอดขนาด
แม่นเฮาเฮามักค่อยไปนี่
แทบจะขนครัวไปเลยอย่างนะมีปลาผมเป็นปลาปลาตรงนี้จะมีเนื้อนะ
อันนี้คือเต็นท์ที่เราจะนอนกันค่ำคืนนี้นะครับจะมีการปูปูที่นอนก่อน
นอนเราจะคลีนใหม่ทุกรอบค่ะ
ครับผม ทำความสะอาดใหม่ทุกรอบนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้นอนได้ยัง
อันนี้เข้าได้แล้วครับ
เราย่างหมูกันดิ ย่างหมูกินกัน อันนี้ก็จะเป็น มักดินไหมย่าง ค่ำคืนนี้เราจะนอนฟังเสียงนก นกเขา
นกเขาที่ไหนคันกลางคืน
ฮะบอกขันติ
ไก่เสียงไก่ป่า
เสียงไก่ป่ากับเสียงหมาป่าเนาะ
เสียงนกฮูกเสียงนกฮูกหมาป่า
เดี๋ยววันนี้ เมนูจะมาดูบ่าวต้นทำเมนูอะไรนะลาบ ไอ้ลาบ
ลาบมักลิ้นไหม
ลาบลิ้นฟ้าครับ
<laughs> ลาบมักเพกาดินฟ้า
ตอนนี้อ่ะ
ลาบเพกา
เพื่อนของบ่าวต้นกำลังเอา ลิ้นอ่า มักลิ้นไหม้ไปล่างอยู่
ไม่เนาะมันก็สะอาดเนาะ
บักลิ้นไม้ไปล้างอยู่ แต่ว่า ปกติบ่ได้ล้างมันบ่เขาเผาก่อน
บอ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 แม่
นี่ไงควันเยอะ
อืม
ควันเยอะมากไหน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 
ไม่นิดนึงนะควันเยอะ
ช้อนช้อนบ่าวต้นที่ไหน ช้อนที่ไหนเนี่ย ช้อนบ่าวต้นที่ไหน มันต้องมีวิธีการของมันนะทุกคนเนาะมัน ไฟลุกอย่างนี้มันต้องมีวิธีการของมันนะ ต้นจะให้ดู
เจ้าเส้นยังน้อง
ต้นจะทำให้ดู
ตำส้มตำ
ตำสมตำ
อืมต้นทำให้ดู
แมน
เอาอันนี้หวานใจบ่าวแจ๊บนะฮะ หวานเจี๊ยบหวานใจ
หวานใจใช่ไหม
หวานใจนายแจ๊บ
บางทีก็ไม่ บางทีก็ไม่ค่อยหวานนะ
ไม่ค่อยหวานแบบแบบ
โดนดุบ่อยมากบอเจ็บนะตอนนี้
อ๋อ มันก็เป็นเรื่องปกติ
ได้ข่าวว่าบ่าวแจ๊บเอาเอาลิ้นฟ้าไปล้างใช่ไหม
ใช่ ผิดแล้วเพื่อน
ไม่ได้ผิดแล้วที่บ้านเรามันไม่ล้าง
ไม่ได้ผิด มันไม่แปลกหรอกบ่าวต้น
ล้างให้สะอาดใช่ไหม
ไม่มันเขยใหม่
เคยไหมเคยไหมใช่ไหม
อืม
โอ้
เขยใหม่มันก็มันก็แปลก้
โอ อ่าตะไคร้น่ะใส่ใส่ท้องปลาเพื่อใส่มันเราจะเผาอ่ะ
เหรอ ของตอนได้ป่ะ
วันนี้น้องน้องอ้อมจิโซ่ผลงานในการตำฮุงเด้มั้งนี่
ทำพุงเลย
ฮะ
เคยใหม่เจอไฟใหม่กันแหละ
เอามาเต็มพ่อมา
ไม่ค่อยซับมาห้องจะเลย
ต้นจักซองสองต้นก็ได้
ต้องทุบก่อนใส่ท้องปลา จะได้หอม มันจะเป็นการอ่า ทำกิจกรรมร่วมกันระวังเพื่อนนะเพื่อนเนาะ
นี่แหละคือแบบว่าทัศนศึกษา
ทัศนศึกษา
ทัศนศึกษาเนี่ยทุกคน
ในวัยชราบ่เพื่อน
ในวัยชรา ทัศนศึกษา
ประเทศลาวมีพี่น้องในทัศนศึกษาในประเทศไทย
เราควันเยอะมากเลย
ด้วยวัยชราทุกคน โอ้ มานี่
เป็นยังไงเนาะไผ่ไหมอัน ซับหูได้บ่เนาะ
ตอนนี้เรากำลังจัดเตรียมเสบียงกันนะครับ
ใจบ่แก๊ปเป็นยังไง
หลังจากที่ทำการกางเต็นท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
บอตูก็มีการเสริมพลังอีกครับ
อันนี้ก็จะเป็นบักแตงโมเด้
เติมพลังยัง
มาแล้วนู่น <laughs> เต็มกระเป๋าเลย
ไหน
ฮอนเดฮอนเด
รับเป็นบนว่าแบบหมู
โอ้
ยอดเลยเว้ย
โอ้ยเอาจะคีบกันเด้อ
สุดยอดสุดยอด
อย่าว่ากันเด้อ
เอง
ไปเลยครับผม
ยันบ่ทันหมู
เดินเลย
โอ้แล้วมันเต้นเนาะเพิ่นกลางไว้หน่อย
โอ้ เดือดมาก โอ้ ยัดเข้าทางปากเพื่อนยัดเข้าทางปาก
ปากมัน ยัดเข้าปากมันสิเฮ็ดให้ยากหยังบ่เข้าใจนะจ๊ะ
โอ้มีหลายอย่างนะทุกคนเนาะ มีหลายอย่างกับข้าวของเราเนี่ย
มีทั้งผลไม้
คุณอย่า คุณอย่าโคมกล้องผมนะผมจะโคมกล้องผมนะ
โอ้
นี่ทุกคนอันนี้มีหลายอย่าง
เกือบโคมได้มั้งคัน
หลายหลาย
มีหลายอย่างต้นไม้
เงาะนี่เราไปเก็บมาในป่าเนี่ย เงาะเพิ่งไปเก็บมากับแตงโมไปเก็บมาในป่า
ใครแบบว่าอยากมาเที่ยวนะทุกคนไม่มีเต็นท์มาสบายเลย ที่ที่ร้านมีทุกอย่าง
เนี่ยเขาเรียกว่าชีวิตติดคอนเทนต์
มีทุกอย่างคุณไม่ต้องเอาอะไรมาบ้างเอาแต่หัวใจกับเงินมา คุณเอาหัวใจกับเงินมาพอ
คอนเทนต์ใช่ไหม
คือปลานี่เราก็ไปจับที่ที่ที่คลองมาเมื่อกี้นะปลานี่
ใช่
ไปจับมาเงาะก็ไปเก็บมา
มา
หมูนี่ก็ซื้อเอานะไม่ได้ล่าเพราะว่าล่าล่าไม่ได้
หมูนี่ก็แถมมา
โอ้หมูก็แถมมา
โอ้ลาบลิ้นป่าทุกคนครับ จะได้กินครั้งแรกกัน
คือบอกตรงนะ
อ้าวบ่ได้เอาถาดมา
ความหิวนี่มันเรียกร้องมากเลย
ยำยำให้ให้พี่มนต์ยำ
ความหิวไม่เคยปราณีใคร เพราะว่าผักไปไว้ทางถุงก่อนเทียบ
เฮ้ยบ่ได้กินยังไงอะยำ
ตอนบักฮุงหรือว่าตอนบักม่วงด้วยนี่
เฮ้ยในร้านเขาต้องสับอย่างนั้นนะ
บอกมันแซ่บมัน
มันเส้นเส้นใหญ่ๆมันกรอบๆว่ะ
อืมนี่ครับ ตำบักหุ่ง
ลูกค้าเอาพัดลมกี่ตัวคะ
ไหนขยะอยู่ไหนขยะ
นี่เลย
ซอมมี่อยู่เพื่อน
มีมีช้อนช้อนช้อน
อยู่นี่
มีดก่อนเพื่อนเอานี่อะไรมา มาผมจะไปล้างลูกชิ้นปลาก่อน เอาแซลมอนหนึ่งเรานี่แหละ จานจานจานดูก็เขานะจาน ถ้ามันนั้นก็เอาถ่านใส่ นี่นะถ้าเรามีเหล็กย่างอีกอันหนึ่งเนาะย่างสบายเลย
กำลังเตรียมเสบียงกันทุกท่านนะฮะบ่าวบุบ่าวต้นแล้วก็บ่าวตู้นะฮะเตรียมเสบียงที่จะ อ่า
ชิมเลย
สังสรรค์กันค่ำคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่คือสิ่งที่พวกเรา มาสัมผัสนะฮะอยู่ที่ต่างจังหวัดของเมืองไทย จะสัมผัสกันว่า มีเจ้าหน้าที่กองหลอนมา มาหาเฮาบอมาแรกนี่พี่น้องเอ๋ยนะลองลุ้นกันกันแล้วกันเนาะบ่าวต้นกับบ่าวบุและกับบ่าวแจ๊บทำเนี่ย โอ้อันนี้คือ อันนี้คือ
ชิมได้ชิมได้
ซอยหมูนะ ซอยหมู
หมูกินหมู
บ่แม่นซอยจุเด้
หมูกินหมู
ฟังเนี่ยฮะหมูกินหมู อันนี้ก็จะเป็นย่างปลา มีควันเนาะมีควันค่ำคืนนี้จะฟังเสียง เสียงเอียงเนาะเสียงชะนีฮ้อง โอ้บรรยากาศป่าเมืองไทยนะบรรยากาศแคมปิ้งท่านผู้ชมนะฮะอยู่ที่ แก่งคอยนะฮะแคมปิ้งนอนนับดาว
แน่นอน
นะฮะ
ลองชิมดูโบโบ
ลองชิมบ้างบ่
ชิมได้
เอาลองชิม
ชิมชิมชิม
โอ้
ว่ามัน หมัก
อืม
หมักได้ไหม โอเคหมักได้ที่นะ
คักอยู่ ปลากระไม้แล้ว
บ่ไหม้ดอกบ่ไหม้ได้เพิ่นใส่เกลือหลายมันบ่ไหม้กัน
อืม
มันเป็นอย่างนั้น
เนี่ยต้องขอกินกับผักเด้อ
พักบ่เอาจัดไป
ใช้น้ำจิ้มจ้ะน้ำจิ้ม ขมจ้ะ
น้ำจิ้มเพิ่นเฮ็ดบ่
อย่าลืมมัดจำนะครับพวกนี้
ถ้าพวกเอ่อหม้อร้อนหรืออะไรลูกค้าเอาอิฐตรงนั้นอะมาลองก้นหม้อได้นะคะ
ใช่ครับ อันนี้ไม่ได้ร้อนครับครับผม
เพราะว่าอะไรของที่ร้อนอะคือ
มันนี่ก้อยบักลิ้นไหมเด้ นี่หวานใจ
ค่ะเดี๋ยว
บ่แจ๊บ
นี่นะ
อืม
มันจะไม่มีความขมเลย
ลูกค้าเดี๋ยวจะรบกวนถึง
หวาน
ครับหน่อย
นะฮะ
ข้างบนใช่ไหม
อืม
นี่คือลิ้นปลาเนี่ยหั่นหั่นเรียบร้อยเนาะจะก้อยเนาะ
ให้ให้ เพื่อนเพื่อนที่มามุ่งนี่
ย่างปลาไก่สุกแล้วนะฮะท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเราย่างปลากัน เพิ่นบอกว่า
ได้กิน
บ่ให้บ่ให้กลับดูว่าซั่นปลา ปลากันเลย ฟังนี่บักดินไหม จันบ่าวแจ๊บต้องไปถอดไปเชื่อมปลั๊กมาก่อนเปิดไฟตรงนี้
อืม
บ่าวแจ๊บไปดึงปลั๊กมา อันนี้คือช่างไฟ
ให้ให้ ให้ไอ้เพิ่นเฮ็ดก่อนแป๊บนึงเอาค่อยว่ากัน
ถ้าลูกค้าเอาขยับเสามาก่อตรงนี้จะสะดวกกว่านะ
ผมว่าก็ใช่นั่นดีนะ
มันกว้างกว่า
ใช่ เออนี่แหละพี่น้องครับค่ำคืนนี้
มัน ไม่เกะกะไง
จะกินข้าวกันแล้วครับพี่น้องครับค่ำคืนนี้เดี๋ยวเขาบอกกันอีกที่กันแล้วกันนะช่วงเย็นเนาะเนี่ย เช็ดหน้ากล้องกัน เดี๋ยวพอกันช่วงเย็นกันแล้วกันท่านผู้ชมครับเดี๋ยวแสงมันมี อ้าวตรงนี้ เดี๋ยวพอกันตอนเย็นครับพี่น้องครับนี่กำลังย้ายเตาแล้วย้ายเตามาตรงนี้ตรงนั้นเตามัน อาจจะแบบ บ่ค่อยวิวบ่ค่อยงามนะก็เลยย้ายเตามาตรงนี้เดี๋ยวกินข้าวกันตอนเย็นนะพี่น้องนะฮะเดี๋ยวผมบอกกันอีกตอนเย็นกันแล้วกันนะครับคืนนี้จะนอนที่นี่กันแล้วกันเนี่ยว่าจะมีหยังเกิดขึ้นเนาะพี่น้องเนาะสบายสวัสดีครับ